สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าป่าคือเก่าแหละค่ะเบิ่งกะหูแล้วนี่ดูดป่านะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เจอกันเหมือนเดิมครับ
อยู่น้ำป่า
อยู่ในโคกในป่า
ดอกแหลกแหกหมานหมานมาเรื่อยๆเด้อเห็ดไข่เขียว ท่านได้จัดดีปานใดหาเห็ดหาเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ป๊าดดอกนี่แม่พี่น้องเห็ดไข่ขาว ดอกบักใหญ่เลย อือ
อีโปอีแม่
เอาเก็บครับมานี่
โอ้ย พาด ขอบคุณค่ะที่จงไว้ให้บายไม่บายก่อน
เห็ดไข่ขาวดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง แหว่งไปหน่อยหนึ่ง
หอมคักหอมแม่
นี่ครับ
พาด
มา เห็ดไข่ขาว
โอ้ย แต่พอเฮ็ดปวก
นี่ครับ
อืม
สองดอก
ใส่ ใส่สองดอก โอ้อีหลีโอ้ยเออ เออ โอ้ยได้บ่ ตัวนี้เอาไปสวนมันสิเกิดบ่
ฮึฮึบอบอพอแล้ว
พอแล้ว
เอาทิ้งไว้นี่แหละ ใบไม้ปกไว้น้ำ
เดี๋ยวเบิ่งขาก่อน
ขาก็เอาบ่ได้ดอกเปื่อยแล้ว
โอ้ยเป็นหยังจังบ่มา ยังเหลืออยู่นั่นนี่
เห็ดเผิงตองครับ
วันที่หกแล้วได้นี่ พ่อเบิดได้ละมั้งให้เฮ็ดอื่นเกิด พอใครเฮ็ดละโงกพี่น้อง เอ้า นี่หยังนี่ เฮ้ย มาเบิ่งติล่ะ ใครเฮ็ดละโงกคือเป็นจังซี่ นี่แม่ นี่หยังนี่ นี่
โอ้ไก่ไก่ปลา
ไข่ไก่ปลา อีกแล้ว หัว บ่หารเอาอีกแล้ว เบิ่งเลขเบิ่ง เบิ่งดีบ่ มีเลขบ่
บ่มีแล้ว
ศูนย์หนึ่งศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
จัก
โอ้ยบ่ฮู้ฮอดวันที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไว้คือเก่าแต่สิบ่ปิดละหาเขามานำหา ให้โชคให้หมานเด้อสาธุ รอรถอยู่นี่พี่น้องกำลังสิย้ายป่า รอนาอยู่นี่ เฮ็ดไข่ขาวใหญ่ คือในเด้อ คือในเด้อ ไปหอดเฮือนในเด้อ
มันกันก็ดอกนั่นแหละ
โอ้ย ต้องหอด มันต้องหอด
เอาตะขานั่น
คันบ่เอา
เอาตะขามันเปื่อย
ก็บ่ต้องเอาไปเบิดเลย
เออบ่เอาดีกว่า
อืมก็ซั่นนะโอ้เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
ไปกับเปื่อยเบิดเลย
เห็ดผึ้งเหลืองไตไก่ อืม
รู้สึกว่าเริ่มฝืดๆแล้วพี่น้องหาเห็ดมื้อนี้
อืม ไม่ใช่ว่าจะได้เนาะ มันเขาใหญ่ ไหนป้ามช่วยเขา
แต่ป่นน้อยแล้วล่ะพี่น้อง ฮึพออีกแล้วครับ
ตระกูลเห็ดผึ้ง
นี่ครับ
เห็ดผึ้งแซ่บ อู้ขา
เป็นชนิดเห็ดเห็ดเพิงครับ นี่
คือเห็ดผึ้งเขาเลยเนาะอันเด้อ
นี่ ได้ป่นถ้วยน้อยแล้วพี่น้องอันเห็ดเพิงชนิดนี้นี่เห็ดเพิงหยังเกาะ
อันนี้เห็ดผึ้งไต้ไก่บ้านข่อยเอิ้น
เห็ดเพิงไตไก่ครับรสชาติก็สิ
แต่ทางแม่เพิ่น หวานแต่ทางแม่เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งเหลือง
อืม นี่แหละครับเป็นกรุบกรุบ
ขาเหลือง
กรุบกรุบกรอบกรอบแซ่บคือกันครับบ่ขมอันนี้ รับประกันไม่ขมแน่นอนครับผม
ไม่ขม ไม่ขม ผึ้งขม โอ้ยมื้อนี้หาเห็ดฝืดแห้งพี่น้องเอ้ย ไงเลยกระตาบ่ทันตรงพอตัดพอแตดเลย เอ้ย
เฮ้ยจักสิหันอวยหาหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง หาเก็บผักกันจองเพียงเฮาก็ได้
โอ้ยมัน โอ้ยปลากันจ้องมันบ่อึดดอกเก็บมันบ่ยาก แต่ว่า ฝนมันหึ่มแห้งกะเห็ดก็บ่ออก โอ้ยมันกำลังเดินเสือ
มันมันชื้นโพด
มันมันแดดบ่ออก
ฝนฝนมันตกลงลงเรื่อยๆเรื่อยๆ มันต้องรอให้แดดมันออกพี่น้อง
มื้อนี้ย่างหาเห็ดนี่อู้จนเจ็บหลังเจ็บเอว ย่างจนแบบว่า สุดยอดแล้วก็ ใหม่กระแทงตา
มัน
หาเห็ดบ่หมานใหม่กระแทงตา ดูเอาปุ
มัน ฟ้าบ่ปล่อยให้แดดออกเลย แต่ก็ดีคือกันล่ะเพิ่นจั่งสิได้กินข้าวกินปลา
ว่าสิได้หากบเนาะ
อือ ก็พุ่นล่ะครับพายุออกพุ่นล่ะคือ ให้แดดออกก่อนให้อากาศเอาๆก่อนเห็ดมันจั่งสิ ผุดขึ้นหลาย
ผักผักเฮ็ดหยังผักนอนเว้น
ช่วงนี้ก็ เลาะไปเรื่อยๆ หาแนวนั้นแนวนี้ไปป่านั่นป่านี่แหน่ได้มือละดอกสองดอก
แม่น
มือหมานมือบ่
ไปซ่อมหลายป่าอันนี้ง่ายป่าใหม่เด้นี่
อันนี้ป่าที่เท่าไหร่แล้ววะป่าที่สาม สามแล้วพี่น้อง
สามป่าได้เฮ็ดเจ็ดแปดดอก
<laughs> ได้อยู่ดอกป่นถ้วยน้อยถ้วยหนึ่ง
มันปลูกก่อน
อ๋อนี่ล่ะแนวสิได้พี่น้อง
โอ้ แล้วเนาะ
อืมจนเฒ่าจนหยาบ
บ่หยาบเห็ดมันปูบ่เคยหยาบ เห็ดคอนเทเล
อาจจะไปหมกใส่ไข่เท่านั้นแหล้ว
มันใส่กระต้องนี่แหละ
อืม หมกใส่หม้อก็ได้
มกอุเนาะ
บ่แล้วมันจะหมกใส่ไข่หมกใส่ตองใส่ผักอีตู่หอมๆนี่แหล้ว
แม่นไผตูดีโขนมาแต่สวนไปเต็มๆเลย
ผัดกับผัดแล้วแหม เฮ็ดมาหมดซุแนวแล้ว เหลืออย่างเดียวแล้วพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดสเต็ก
อีหยังเกาะ
สเต็กเห็ดมันปู
บ่เขาว่า ไอ้ประเทศนอกเขาเฮ็ดอีหยังเกาะ
เฮ็ดหยัง
สีดสีดเสิร์ดๆน่ะแหม
อบชีส
เออ
มันก็สิแซ่บแล้วเนาะเอาชีสโรยเหนียวๆ
อืม
อ๋อ อันนี้ก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง
เฮ็ดไป พ่อใหญ่พันธุ์เฮ็ดป่าไปจอบเฮ็ดบวกอยู่บ่งใด โปรดแสดงต้นแน่แฟนคลับเจ้ามาถามหาอยู่น้ำสองข่อย <laughs> เห็นเจ้ามิด <laughs> เราถาแต่เฮ็ดปวกไง สิถาแต่เฮ็ดปวกไงเด้อ เฮ็ดอีหยังก็เล่มไปเถอะ
เนาะ
อือเฮ็ดห่างๆนี่เห็นบ่ข่อยเล่ม แต่สิไปถาแต่เฮ็ดปวกไงบ่ได้เด้ <laughs> เป็นเดือน
เรามิดมา บ่แม่นได้สองอาทิตย์แล้วติ
เกือบเป็นเดือนพอแห้ง
สองสามอาทิตย์
มีคนคืนหอดเจ้าอยู่
เนาะ
อือ
เอาฝากเสียงตามสายเด้อครับเด้อไปหาพ่อใหญ่พันธุ์เห็ดป่า
มีคนคืนหอด
ณอำเภอรัตนบุรี
เป็นครับ
มิดซีรีเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้อง เห็นคอมเมนต์อยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แล้วความจริงแล้วจอบเบิ่งเฮาอยู่ซุมื้อนั่นแหละ
ติ
เออเราบ่ได้มิ่น
ครับแสดงตัวในเด้อ <laughs> เพิ่นบ่เห็น มิมก็บ่มีให้เราหา เพิ่งก็บ่มีให้เราเห็น
แม่นเฮ็ดผึ่งขมเราก็บ่ฮู้หาซ้ำนะ
เห็ดก็บ่ออกก็จักสิให้เราเฮ็ดอิหยังแหล้วพี่น้อง
เราว่า เราว่าไอ้เฮ็ดก็เฮ็ดห่างๆได้สองสามดอกก็บ่หาลงอยากอายเบิ่งเขาเจอเนี่ยเป็นหยังหยาบลงอยู่นี่
เนาะ ให้เราไปงมหอย
โอ้หมอยขายบ้านผือ
อืม
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดปวกครับ ลกเอาโลด ดึงเอาเลย
โอ้ย แต่เล็ดตุ่นเด็ก
เนาะ อืม
โอ้ยเฮ็ดบดสอง
เอามันหมดสุอย่างสุแนวแล้วมื้อนี้พี่น้อง
อืม
เครื่องดอกก็เอาหันเห็น เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ นี่ นี่หมานคือกันล่ะพี่น้อง
ว่ามาเยอะขวนเอ
เห็ดละโงกครับ
้ย
ดอกสำเทียนเล่มละสองบาทนี่ล่ะ บ่ใหญ่ดอก
โอ้ยบ่หานใบแห้ง ยันหลอน โอ้ย โอ้ยคักหลาย โอ้ ฝ่ามาอีหยังน้อเนี่ยเนาะ อืม เฮ็ดกะบ่หมานคันมือซวยซวยไปเบิดเลย ไป ทางทั่วทีบทั่วแดนเพื่อที่สิหาเห็ดพี่น้อง <laughs> โอ้ เออนั่นขี้ต้มพงใส่คอย เออ เอ้ย มีผัวเป็นนักบิดนำ พามพามพามตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่เห็ดที่หามาได้เนาะเห็ดกำผากำพ้อยมื้อนี้เนาะนี่ล้างแล้วเรียบร้อยเห็ดมันปูเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดสาวเจ้ย สิทำการหมก
จะปาดตอนน้อยเลยเฮ้ยมันหยำบ่เต็มโพงแก้ม
ว้าบ่มันจะบ่ถือกันนี่มันจะบ่คู่กัน
นะ
อืม
คนหลายขึ้นหมด
ก็กินแต่ผู้ไปหาเหรอ ตาด้วย
กองเสียอยู่ข้างๆกับหัวถากินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ยายมันนั่งทักแก
นี่มื้อนี้บ่ได้ล้างเด้นี่สาวเจ้ยล้างเองย่านบ่ผ่านเพราะว่าเพราะว่าเห็ดมันปูมันอาจจะแยะ
อันตัดตัดอีกก็ได้เพราะว่าเห็ดเห็ดไข่มันบ่อันนั้น
เอ๊ะใครมันบอกอีหยังบ่อันนั้น
มันบ่อันนั้นอันนี้
<laughs> ติดเสื้อน้ำแม่อีกแล้ว <laughs> อืมแล้วก็ปาด
แม่บ่ได้ไปก็ยังว่าผิดว่าถูกคือกันนั่นแหละ
ก็เสื้อไว้ แต่ใดแต่ไรเนาะ
มื้อนี้บ่ให้เห็นหน้ายายเลิศ
<laughs>
เลาปากแดงเป็นตาย้านโพด
แม่น อืม
ขนาดยายบ่ได้แต่งเลยนี่
อืม
ยายทาแป้งซื่อ
โอ้นะ
น่ะ
ๆอืมแป้งพับ
งามเลย
แป้งพับแป้งเพิ่มยายก็บ่บ่ทา
แป้งแป้งเพิบ
แป้งพับแป้งพับแป้งเพิ่มยายก็บ่ได้ทา
แป้งแพบแป้ง
อืม
<laughs> นี่ได้อยู่พ่อพ่อกินอยู่พี่น้องนี่เห็นแต่ว่า
ตัดอีกแหน่มันอันนั้น
ไป มันอันนั้นอีกแล้ว
มันอันนั้นอันนี้ยังวะ
<laughs>
มันบ่มันบ่ยุบดอกเห็ดไข่น่ะ
อ้าวยองเอาเลยซะสันนะ
บ่บ่ยอง
นี่เฮ็ดดิเฮ็ดเพิ่งขมก็ใส่ไปเลยบ่ต้องอันนี้
ไผติดบ่ละดังนั้น
ปิด
ติด
นี่
บ่ติดจั่งใดระดับนี้แล้ว
เห็นบ่ เนาะค่ะพี่น้องนี่ อะไรล่ะให้
ยื่นมือมากินเลย <laughs> ยังบ่ทันสุกยายเอิ้น
ดอกตูมได้บ่โอ้นี่เด้
อันยายเคยเอิ้นจังซี่เนาะ
อาจจะของเรียกกระสอนเด้
คือพี่บ้ายาย
ตอนนี้เราก็มารบกวนรบกวนหยังก็คือว่าต้องตัดต่อคลิปให้เรา ซุมื้อจังซี่ซุมื้อค่ะพี่น้อง
บ่มีคนเฮ็ด
ซอเจอ
พอแล้วพอแล้วเห็ดแดงบ่
ซอเจอมาจากหาเห็ดก็ต้องมาตัดต่อคลิปให้เพิ่นมันลงคลิปให้เรา อืม นานพอได้กินได้ยากอยู่พูนบ่แม่นน้อยๆเด้นี่อ้าวเตรียมเครื่อง พริกแห้งหอมแดงตะไคร้ ผักอีตูดี เก็บมาจากสวนเยอะแยะเต็มไปหมดนี่สิให้เบิ่งเห็ดขอนดอกเดียวอู้ยสุดยอดจองไว้เด้อ จองบ่ได้ดอกอู้ย
เห็ดโบด
เห็ดขอนเห็ดบดเอาได้สองดอกตัวละไปใส่ละดอกหนึ่ง
เอออยู่ในหั่นน่ะ
เห็ดไอ้ขี้พ่นสวด ฝีมือกุกอู้ยสากกระเบื้องหัวเด็กอยู่หึง
เฮ็ดแซ่บๆได้ เฮ็ดแซ่บๆได้
อ่าตำพริกแห้ง
อุ้ยโคคือหลายอันเอาเถอะ
ตั้งอยู่นี่ดังไปหอดวัดอยู่เฮือนนี่โคกสี่หน่วย แรงแล้วแล้วก็ หอมแดงลงไปตำเลย ค่อยๆนี่ได้แล้วเราก็มาเฮ็ดกินให้เบิ่งเลยมื้อนี้ใส่ไปเลยอ้าย
นี่ครับพริกเครื่องแกงมีซ้ำนี่เหรอพี่น้อง
อืม
ตำพริกแห้งแล้วก็หอมแดง
หิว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  อืม
ลงเลย สูตรผมเองครับ
อืมสูตรสารคาม อีหยังเกาะ
บ่สูตรผมเอง
บ่มีน้ำ บ่มีน้ำอีหยังแขนแขนน้ำบ่ต้องแขนแขนตอนอีหยังโอ้ยเว้าบ่เป็น
เขาเอิ้นว่าสาข้ามน้ำบ่ต้อง
ติ
กินแต่ตอน
เออ จนขี้โพนสวดเนาะ โอ้ยตายถือใจเพิ่นอยู่ดอกจังน้อยลูกชายเอือดให้พังก็อันนี้ มีแห้งเพิ่น
แค่ข้าว
เอาปรุง ขาดบ่ได้ อืม
เห็ดมันแสบอยู่แล้วพี่น้อง
อัน อีหยังก่อเขาเอิ่นว่าปุ๋ยยูเรียอ้าวขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า
หอมหน่อยวิดหอมล่ะ
อืม
ดูวิด
อ้าวเฮ็ดแบบเป๊ะๆยายน้ำมันสิออกบ่ล่ะบ่แม่น
อย่ามันน้ำบ่ออกเลยเนาะ
อืม
ปัดจุ๊บแค่แน่
มันจุกให้แน่เนาะน้ำแซ่บที่สิออก
มีเฮ็ดยำนะ
ตาเข้ามา
น้ำลายยายจะตอกกันได้วิน
อืม ตอนนี้ก็กลืนน้ำลายแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยอืม กองเสียเฮาก็หลายอยู่หลังไม้
ว่าเธอวางตองดีบ่นี่
ว่างดี
ว่างดี ดีอยู่
นะ
อืม
อืม อืม
อืม ได้มกหนึ่งก็ กินคนละคำไปทั่วโอ้ยหลายเติบอยู่สิกิน
อุ้ยมันบ่น้อยเด้อน่ะ
อืม เนาะ
เอว
แล้วก็จุก
เออแล้วก็จุบจังน้ำมันสิบ่ออกเออนั่น
ก็สินะ
เดี๋ยวจะเอาอันเครือสิงไข่ให้นี่แล้วก็ย่าง
กินบักพริกปวน
ซับ ซ้ำหมกเห็ดสุกกินบักพีพวนถ่า
ดีเนาะ
ยังว่าต้องมีตั้งแต่
ว่ามื้อนี้ได้กินล่ะ
มาด้วยนายกินบักพวน
แอบ
บ่ใหญ่นั่นเรากินข้าวแล้วเรานอนวินว่าบัดนี้เบิ่งหมอลำแอมแอมแอมอยู่
โอ้กินแล้วว่ะ
แอบแอบแอบ
แอบแอบแอบ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บักพีพวน บัก
เขากินขนาดปลาแดก
เขาว่าเขาว่าบ่แม่นบักนมวัวคือว่าบักนมวัว
น้อง
อันนี้เขาเอิ้น
ลูกนมวัวนั่นแหละ
มั่วไปจะได้
เด้
น้องมั่วไปจะได้
บักกล้วยนั่นจังลูกนมแมว
โอ้ย้อน อ๋อบักกล้วยลูกนมแมว
นะ
ย้อนแสง
แซ่บแซ่บ เฮ็ดแบบ
มาแล้วตุ่มโฮมผู้เฒ่าเด้อค่ะพี่น้องพูนแผนกอันตำส้มเบิ่งติล่ะคันขาคะนีโคกนี่แซ่บคัก
งั้นล้างใจ
ปวดตะกี้ขาก็ได้ มาหันหลังใจจะไปไหนดอก
พูน พากันกินส้ม
กินเบิดละเด้อพี่น้อง
บ้านๆค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต่อมาเลยจากเก็บเห็ดนะคะ ขอบคุณค่ะตาโดย
ว่าแต่ตอว่าแต่ตอ
ตาโดย
สวัสดีครับ
เจ้าอย่าด่ามาเด้
เลยถ้ามาเด้อเสียดายยังมาบ่มีหมาให้ด่า
วัน
อืม
ร่วมซีมวัน
ตอนนี้
ที่ใส่ว่า
มีแกงเห็ด
รัดรัดรัด
แกงเห็ดส้มตำฝีมือบาวิดแล้วก็หมกเห็ดยังบ่ทันสุกไฟอ่อนแห้งเอาโพดพากันหิวแห้งทื่นเลยบัดนี้ทื่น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 เราเจอก็หิวแล้วมาเด้อพี่น้องสุขุสุคน
ตะโดย ตะโดยบ่ถึงส่ง
เด้อค่ะพี่น้องกินข้าว
ว่าแต่เมื่อวานบ่
แต่เมื่อวานนี่ดีว่ะเมื่อวานน้ำหมดแรง
แซ่บแซ่บแซ่บมาแม่ยายหมิว
น้ำหมิวมา
กินพอโลพี่พี่บ่ายใหญ่กินล่ะ
โอ้โหใครเดียวเจ้าคุยเลยตาผมกูบ่หันตาขึ้น ใครเดียวตามมาก็บอกว่ามึง
ตักไปใส่ถ้วยพุ่นเด้อ
เอาถ้วยหน่อยมาให้แน่เถ่า
จังไหนเขาจังสิได้กินไข่พะโล้
บ่ได้ยินแล้ว
โคโลแบ่งกันกินเนาะ
มันสิตักเอาเลยกับย่านบ่ได้ผู้อื่นบ่ได้กิน
เออ
อันบ่ตักกับย่านเจ้าของบ่ได้กิน
แย่
เอาเอาเอาไว้ให้ลูกชายเฮา
ว่า
อืม
เนาะ
แซ่บบ่บุ
ไปเบิ่งที่เบิ่ง
แซ่บ อืมบ่บ่กินอันนี้กินตอนมันก็ได้เอาส่วน
โอ้ยตอนกับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นั่นเด้สอนเต็มอยู่นั่น
เอามาเนี่ยข้างหลังก่อน
พูนทางบาวีดพูน
อืม
เอามาเฮ็ดเป็นตอนกลางอยู่แล้วเนาะ
นะ
เออจ้า
ผู้ใส่เจ้าของฝั่งของ
อุ้ยก็มักเฮ็ด
อืม แซ่บเรื่องโคโลกัน
กินน้ำนะ
อืม
ผมจะสอนมาก
กินกินกิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใกล้แซ่บบ่ แซ่บมาก ให้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมติล่ะ
ตกทีมตกทีมกันเลย
อู้เลขสิบเอ็ดเพิ่นนั่งอยู่นำกัน <laughs> เลขสิบสองอยู่นำยายเลือดอยู่ทางพี่
กินข้าวเหนียวต้องใส่มือพี่น้อง
ใกล้
ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ
เออหันหน้าขึ้น วิทย์หันหน้าขึ้นเบิ่ง อืม เต็มเต็ม
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อ
อายุ
โอ้มันสุกจังเนี่ย
สรุปสรุปสิได้กินบ่ค่ะพี่น้องนี่
ได้กิน
เดี๋ยว
ยกเลย
มกมกเฮ็ดรู้
ยกยกแห้ง
โอ้ ยมันห่อนอยู่
บ่ยกเตา
มก
หนึ่งสอง
มาเลย
เดี๋ยวกินอยู่จ้าเออ
มกเฮ็ดรู้
บ่ได้มันล่ากินหมด
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยน้ำแซ่บ
โอ้ยมันยังดีอยู่ เออ
สุกอยู่สุกอยู่
ถูกอยู่ดอกอยู่
มันสุก
ตะโดย
อำลำเลยว่ะ
ผม คอยบอกแล้ว
มันขมแต่ว่ะ
เฮ็ด
ไก่เฮ็ดเบิ่งขม
ไปเบิ่ง
เอ้า
ส่วนบางน้ำมาก่อน
ยังบ่ หมกเห็ด ต้องลงใหม่ จ้างบ่
พอดี
เมียนบ่
เออ
จักไปทางใดทงใด
อุ้ยแซ่บ
นะ
เออ
อืม
นะ
อุ้ย
เหมือนบ่ตาโดยจะตัวท่านผู้ชมเด้อ
นะ เอา
เรียบบ่
แผลบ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 
ให้เฮ็ดมันปลูก
เดี๋ยวท่านผู้ซีมสิซีมเบิ่ง
เลือด
กันผู้สิมาสิ ตึกเฮ็ดเบิ่งขมซะล่ะ
เลือดไปเลย
ผมกับผมตัวนี่
ผมมาลำสะดอกมากผม
แต่เราก็มักเฮ็ดเบิ่งขม
ฮะเป็นเลย
ต้น
เสียว่ะ
ไอ้น้องก็บ่ทันเลย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ้า
ทานหน่อยหนึ่งก็สั่นนะถึงแท้
แซ่บดีอยู่แซ่บดีมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นะอาจสิมืดแน่ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ย้อนแสง
อุ้ยกินมากินพร้อมกันยังกับมืดพี่น้องเอ้ย
นางว่ากินน้ำกันมันก็แสบจังซี่ว่ะ
โอ้โห ฮ้อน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 
เอากระโดด หาตอนนี้ลูก
นี่
นี่เฮ็ดโพดทางนี้นี่ นี่ เออน่ะ
โอ้นี่ได้ให้ผลหาเพื่อโดดกันน่ะ
เออเป็นหยังกระสอน กระสอนตะโดยม่านหมาน
เนาะ
ตาดีเนาะ
อืมคือยังไง
สอนได้กับตาดีแต่ว่า
อ่าเสร็จแล้ว
อืม
กินแต่เห็ดขมดอก
แซ่บยังกับแซ่บมืด
ตาบ่ดี
เอา
คือสายคือสายหัว
ฮ้อน
เออ
ฮ้อน
ตี
เออนั่งทางนี่ฮ้อนทางนี่
ตี
เออ
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมอยู่
เยี่ยม